นี่ครับทุกคนวันนี้ช่างพัฒน์จะมาปูกระเบื้อง step ที่2นะครับ step แรกเสร็จไปแล้วครับเมื่อวาน นะครับ วันนี้จะปู step ที่2โซนเปียกนะครับ นี่ครับ โซนเปียกเตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับผมเรียบร้อย ใช้ปูนกาวปูนะครับตอนนี้มัน พื้นมันจะบางนะครับเลยต้องใช้ปูนกาวจะปู ปูนทรายไม่ได้ครับเพราะระดับต่างกันนะครับ วิธีการปูก็จะปูลาดเอียงจากนู่นมาตะแกรงโฟเดนตัวนี้ครับตะแกรงตัวน้ำทิ้งที่เราวางไว้ เพื่อจะให้น้ำไหลลงไปที่ตะแกรงโฟเดนนะครับ การปูก็ไม่เอียงมากนะครับเอียงดูความเหมาะสมนะครับ ไม่เอียงมากจนเกินไปนะครับ นี่ครับ โซนเปียกนี่โซนแห้งครับ ถามว่าโซนเปียกคืออะไรโซนเปียกก็คือโซนที่เราอาบน้ำใช้อาบน้ำนะครับ นั่นเองนะครับคือโซนเปียกนะครับส่วนโซนแห้งคือโซนที่เรา ตั้งสุขภัณฑ์นะครับตั้งชักโครกนี่ครับ ก็จะเป็น2 step นะครับสอง step 2โซน นะครับ นี่ครับ ระดับเป็นสิ่งสำคัญนะครับระดับ การปูห้องน้ำพื้นห้องน้ำนะครับ เราต้องปูเอียงลาดเอียงให้น้ำลงโฟเดนตัวนู้นให้ได้ให้น้ำไหลสะดวกนะครับ ถ้าลาดเอียงมากเกินไปนี่ก็จะทำให้เกิดการลื่นได้นะครับ ต้องดูความเหมาะสมนะครับเน้นระดับเป็นสำคัญนะครับและพื้นผิวที่จะปูปูนขาวก็ต้องสะอาดนะครับ ปราศจากปูนขี้ปูนนะครับ เก็บกวาดขี้ปูนออกเพื่อการยึด เกาะติดของปูนกาวนะครับได้อย่างดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ step 2 step นะครับ ห้องน้ำเสี้ยวนะครับ นี่ครับ ถามว่าทำไมถึงเสี้ยวนะครับพื้นที่บังคับ นะครับพื้นที่เป็นที่ชายโถง มันเน้นฉากฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเสี้ยวเลยห้องน้ำก็เลยกลายเป็นห้องน้ำเสี้ยวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับห้องน้ำ นี่ครับ นี่ห้องโถงครับ นะครับห้องโถง นี่ห้องน้ำ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ